ผม อยู่หน้างาน ผมอยู่กับคนฐานรากคนจน ผมอยู่กับ SME ผมอยู่กับคนที่จนนี่ ผมอยู่กับคนที่ กู้ที่ไหนกู้ ได้ยินไหมได้ยินไหมผมอยู่กับคนที่กู้ที่ไหนก็ไม่ได้ไม่เคยกู้ได้ หรืออยู่กับคนที่เคยกู้ได้แล้วแต่ผ่อนไม่ไหว ปัจจุบันจะกู้ไปเติมเงินเพื่อประกอบธุรกิจไม่ได้ มันเป็นสิ่งที่ลำบากลำบนแล้วก็รุนแรงจริงๆหลายคนอยู่ข้างบน อย่างที่บอกดอกเบี้ยลงสุดท้ายดอกเบี้ยต้องลง ดอกเบี้ยลงหนี้จะดีขึ้นเพราะมันจ่ายเท่ากัน อัตราต้นได้มากขึ้นหรือจ่ายน้อยลงทันทีก็มีสินเชื่อก็มีสภาพคล่องที่ดีขึ้น หนี้นอกระบบไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากรีไฟแนนซ์อย่าง เพราะดอกเบี้ยมันแพง ส่วนมากมัน 10% ต่อเดือนหรือ 20% ต่อเดือน หนี้นอกระบบต้องทำความเข้าใจก่อนผมมาอยู่หน้างาน เวลาพูดหนี้นอกระบบดูเหมือนเขาเป็นคนร้ายดูเหมือนเขาเป็นคนเลวไม่จริงนะผมบอก เวลาบอกว่าจะแก้หนี้นอกระบบมันไม่ใช่ทั้งหมดที่ควรจะแก้ ถ้าคุณไปอยู่เป็นแม่ค้าพ่อค้าอยู่ตามตลาดจริงๆเจ้าของตลาด หรืออากงอาปังที่มันไม่ได้ abuse ที่มันคิดดอกเบี้ยเหมาะสมเช่นสมมติเขาคิด 10% ต่อเดือนสมมตินะ even 10% ต่อเดือน ถ้าคุณไปถามพ่อค้าแม่ค้า ที่อยู่ในตลาดว่ากู้จากไอ้เจ้าของตลาด 10% ต่อเดือนเนี่ยเขารู้สึกยังไงเขาจะรู้สึกขอบคุณไอ้เจ้าของตลาดมาก เพราะสิ่งที่กู้ได้สมมติเขายืมมา 30,000 40,000 50,000 มันไปต่อวงจรชีวิตในการค้าขายเขาแล้วมันกำไรมากกว่านั้นเยอะ เพราะฉะนั้นเวลาคนบอกหนี้นอกระบบเนี่ย คนที่ไม่เข้าใจก็รู้สึกว่ามันคือสิ่งที่เลวที่หมดในชีวิตไม่จริงนะ พวกเนี้ย ถ้าคุณไปทำลายเขาอะระบบเศรษฐกิจอะ มันจะลำบาก แต่ถ้าคุณไปลดต้นทุนเขาเอารีไฟแนนซ์เขาอย่างนี้ทำได้แต่เขาไม่ได้คนปล่อยสินเชื่อพวกนี้เขาไม่ใช่คนเลวทั้งหมด เขาเป็นคนช่วยพ่อค้าแม่ค้าเหมือนกัน แต่มันก็โอเคลดดอกเบี้ยได้ก็คุยกัน แต่ในส่วนนี้ระบบที่มันต้อง handle คืออันที่มัน ดอกเบี้ยแพงเกินจริง บางที 10% ก็แพงละ 20% 30% แล้วบางทีมันเป็นเรื่องของการทำร้ายร่างกายการขู่กรรโชก การผิดกฎหมายมากมายพวกนี้คือจุดที่ ต้องจัดการเพราะฉะนั้นหนี้นอกระบบเราต้องแยกออกมาสองส่วนส่วนที่เป็นธรรมเนียมประเพณีเป็นวิถีชาวบ้าน อาจจะดอกเบี้ย3 บาท5 บาท7 บาท ผมไม่รู้เท่าไหร่แล้วแต่กรณี แต่มันเป็นวิถีชาวบ้านเป็นวิถีทางสังคมของไทย ผมว่าพวกนั้นเนี่ยเขาไม่มีใบอนุญาตหรอกเขาก็เป็นนอกระบบทั้งนั้น ต้องเข้าใจก่อนว่าพวกนี้โอเค ถ้ามันจะแพงเกินไปก็ไปลดดอกเบี้ยรีไฟแนนซ์แต่เขาไม่ใช่คนทำผิดเขาเป็นสิ่งเขาเป็นเหมือนคนที่อยู่ด้วยกัน เขารักกัน แต่พวกที่เป็นมาเฟียมี abuse หรือต้องทำอะไรพวกนี้ต้อง handle พวกนี้ต้อง handle อันนี้รีไฟแนนซ์มาที่ออมสินได้ทั้งสองส่วนจริงรีไฟแนนซ์มาที่ออมสินได้โครงการเราทำสินเชื่อแก้หนี้นอกระบบนะครับ